ร้านอาหารผีซิว มีเข้าไม่มีออก หญิงงามอาภรณ์แดงใต้แสงจันทร์นวลทัดดอกไม้สดสวย คุณชายหวิน ท่านจำซูเจินได้หรือยังเจ้าคะ ซูเจินขอร้องคุณชาย โปรดให้ความเป็นธรรมแก่อู่หลางด้วย หลังจากได้ยินเสียงร้องของเจ้าก็เหมือนว่าข้าจะจำเจ้าได้แล้วล่ะ แต่ว่าอู่หลางคือ อู่หลางเป็นคุณชายที่เข้าไปสอบในเมืองหลวง ภาพวันเกิดของคุณชายภาพนั้นก็เป็นภาพที่อู่หลางวาด เขาเป็นคนดีผู้มีความสามารถ แต่กลับถูกคนอื่นใส่ร้ายจนต้องโทษจำคุก หากคุณชายหวินจำเขาได้ก็จะต้องรู้ว่าเขาถูกใส่ร้ายเป็นแน่ ข้าน้อยขอร้องคุณชาย
คุกเข่า
ไม่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ที่ใด โปรดคุณชายคืนความเป็นธรรมให้แก่เขาด้วย ขอร้องคุณชาย โปรดคืนความเป็นธรรมให้แก่เขา
แน่ ฉันว่านะ เธอคิดมากเกินไปละ หากเขาไม่ได้ผิดจริง ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้ว ฉันจะให้เธอดูเขาในชาตินี้ เธอจะได้วางใจสักที ประเด็นสำคัญคือรีบไปเกิดซะ ฉันจะได้เก็บแต้มความดี
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ
หยุดร้องเถอะ ไม้กวาดน้อยใกล้จะเป็นบ้าละ ฉันก็บอกเธอตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง ว่าฉันสามารถให้เธอดูชาตินี้ของเขาได้ ทำไมต้องเจอหน้าหวินซีก่อนถึงจะยอมบอกฮะ บอสเคยสงสัยว่าเป็นเพราะหน้าของตัวเองหรือเปล่าครับ
ว่าไงนะ
เมื่อกี้ผมพูดว่าร้านเรากำลังขาดพนักงานหญิงที่ทำงานฟรีอยู่พอดี ให้เธอเป็นก็ดีนะครับ โอ้ เป็นความคิดที่ดีนี่ จัดการตามที่นายพูดเลย วางใจได้ครับบอส
ขอบคุณท่านที่ยอมช่วยข้า ต่อให้เป็นวัวเป็นม้าข้าก็ยอม
ยังไม่รีบออกไปทำงานอีก ครับครับ ทำงาน
ท่านจะไปหาคนผู้นั้นจากที่ไหน
แค่โทรหาคนรู้จักให้ช่วยหาในบัญชีรายชื่อก็ได้แล้ว
บัญชีรายชื่อ
โหล ห้ามถาม ถึงถามไปก็ไม่รู้ อะไรรู้ไม่รู้ ฉันไม่ได้จะถามนายเรื่องเท่าเทียนซะหน่อย แค่จะหาผีที่เกิดใหม่ตนหนึ่ง ผีที่เกิดใหม่ เรื่องจริงเหรอเนี่ย นายคบกับผีที่เขาลือกันตนนั้นจริงเหรอ ได้ข่าวว่าผีตนนั้นท้องได้3 เดือนแล้วนี่ เมื่อไหร่จะจัดงานแต่ง แม้นายจะเป็นผี แต่เหล่าเทพบนสวรรค์ก็เหมือนญาติฝ่ายชายของนาย นายต้องชวนเพื่อนพี่น้องทั้งหลายไปร่วมงานด้วยนะ ฉันสามารถเป็น
วางสาย เกิดอะไรขึ้น เขาไม่ยอมช่วยเหรอ แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ไอ้คนแซ่เผิง ถ้านายยังพูดมั่วๆอีก บริษัทอินเทอร์เน็ตของนายได้พังแน่ จะขู่ทำไมเนี่ย ฉันก็แค่หวังดีในฐานะเพื่อน เอาล่ะ บอกมา สุดที่รักของนายตายเมื่อไหร่ ที่ไหน ยิ่งถ้ามีวันเดือนปีเกิดของคนที่ตายก็จะดีมากๆ ไม่ใช่เขา คนที่ฉันให้นายตามหาคืออีกคน
เทพหลี่ตู เผิงตู
ฮ่าฮ่า นายมีคนรักแล้วจริงด้วย งั้นก็แปลว่าที่เขาลือกันมันเป็นเรื่องจริง ฉันจะออกไปข้างนอกสักพัก
หืม กำลังซ่อมมือถือ ข้าไปด้วยไม่ได้หรอ ถ้าข้าได้เห็นภาพชายคนนั้น ข้าอาจจะนึกอะไรออกก็ได้นะ
อืม ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ว่าแดดวันนี้ อ๋อ จริงสิ รูปปั้นนั้นล่ะ
อ่า อยู่นี่ ข้าจะเข้าไปอยู่ในนี้
ห้ามออกมาล่ะ ฉันจะพานายไปเอง อ๋อ นี่ วันเดือนปีเกิด ช่วยหาข้อมูลชาติก่อนและชาติปัจจุบันของชายคนนี้ สืบอะไรมาได้ก็บอกฉันให้หมด
เอิ่ม นี่มันปฏิกิริยาของคนที่ขอร้องให้คนอื่นช่วยหรือไง ไม่ต้องพาคนมาให้ฉันดูก่อน
เอาออกมาได้ละ
อืม ว้าว ขอแนะนำตัว ฉันชื่อเผิงตู ข้าชื่อวินซี สวัสดี สวัสดี ต่อไปนี้เราเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วนะ
คนก็ดูเรียบร้อยแล้ว รีบไปหาข้อมูลซะ
เออ รู้แล้วน่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ข้อมูลของสุดที่รักนายนี่ นายมีสุดที่รักกี่คนกันแน่เนี่ย
หุบปากเป็นไหม ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวฉันช่วยเอง
ได้แล้ว นายลองดูซิว่าใช่คนที่นายต้องการหรือเปล่า เป็นเขานี่เอง ข้าเคยเจอเขาที่ห้องหนังสือของท่านปู่
ขอบใจนะ เหล่าเผิง
โอนเงินเข้าบัญชีเผิงจำนวน 1,000 บาท ฝ่ายตรงข้ามปฏิเสธการโอนเงินของคุณ
ผีซิ่วไม่เข้าใจสิ่งนี้
ก็เราเป็นเพื่อนกันไง จำเป็นต้องให้เงินด้วยเหรอ 5% ถ้านายทำภารกิจนี้เสร็จแต้มความดีของนาย ฉันขอ 5%
แต้มความดี 5% ของแบบนี้มันขอกันด้วยด้วยเหรอ นายฝันไปเหอะว่าฉันจะให้
แต่ว่านายยังมีเรื่องที่ต้องให้ฉันช่วยอีกนะ ถ้านายยอมแบ่งแต้มความดีให้ฉัน ฉันก็จะช่วยนาย
จะช่วยฉันเรื่องอะไร
ยังไงซะสุดที่รักของนายก็ต้องลงทะเบียนอยู่แล้วนี่ ถึงตอนนั้นนายก็ต้องมาลงทะเบียนที่นี่อยู่ดี
เฮ้อเฮ้อขอโทษนะ บังเอิญว่าฤดูใบไม้ร่วงนี้ฉันก็จะส่งเขาไปเกิดใหม่แล้ว
บอสผีใจเย็นก่อน นายจะส่งเขาไปเกิด แน่ใจเหรอ
แค่หมอนข้างที่ให้ความเย็น ทำไมฉันจะต้องไม่แน่ใจด้วยล่ะ อย่ามาแตะตัวฉัน
ไปเกิดใหม่ก็ดีนะ ฉันรับปากเลยว่าจะให้เขาได้ไปเกิดในที่ดีๆ จะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องปวดหัวแบบนี้อีก
ใครให้นายยุ่งไม่ทราบ
ทำไมนายถึงใจร้ายแบบนี้เนี่ย ก็นอนด้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ก็แค่ให้ชาติหน้าเขาไปเกิดใหม่ในที่ดีๆ ไม่ดีเหรอ
แต้มความดีมันลดได้ตลอดเวลา ถ้าสิ้นปีนี้ฉันยังทำ KPL ไม่สำเร็จ จะต้องถูกตัดอายุขัย ถึงตอนนั้นนายจะมาชดใช้แทนหรือไง
แต่ถ้านายทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จ ช่างเหอะ คิดไม่ถึงว่าผีซิ่วจะเป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องที่จะส่งหวินซีไปเกิด ฉันจะช่วยเอง ชาติหน้าฉันจะให้เขาเกิดมาในตระกูลดีๆ ร่ำรวยและมีความสุข ต่อไปฉันเป็นญาติฝ่ายแม่ของนายนะ ข้าไม่เป็นไร หลินซีขอขอบคุณท่านมาก แต่ว่าเรื่องชาติหน้า สวรรค์จะเป็นผู้กำหนดเอง
เรื่องเล็กน้อย เห็นอย่างนี้ข้าก็เป็นถึงราชาผีนะ
แม้จะเป็นเช่นนั้น หลินซีก็มิอยากติดหนี้ท่าน
ฉันก็แค่กลัวว่าชาติหน้านายจะไปเจอผู้ชายเลวๆอีก ไม่พอใจ
เฮ้อ ถ้างั้นคงเป็นชะตาลิขิตของข้าแล้ว
เ 5% 5% ก็ 5% เยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว สวรรค์เป็นพยาน เรื่องนี้นายจะต้องรับผิดชอบถึงที่สุด
สวรรค์โปรดเป็นพยาน นายวางใจได้ ต่อไปมีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยก็บอกได้เลย แผนสำเร็จ
เฮ้อ ฉันเข้าใจนายนะ แต่ช่วยลบตัวหนังสือสามตัวบนหน้านายก่อนได้ไหม
ข่าวด่วนจ้าข่าวด่วน ผีซิ่วยอมเสียสละแต้มความดี 5% เพื่อช่วยผีสาวปริศนา ข่าวสดวันนี้ รายงานโดยสวรรค์ โอ้มายก็อด บอสผีคุณมันเผด็จการสุดๆ ฉันคงมีชีวิตอยู่มานานแล้วสินะ ถึงได้เห็นข่าวอะไรแบบนี้ โอ๊ยฉันก็อยากได้
ข่าวสวรรค์ขอถามหน่อยบุคคลปริศนานั้นคือใคร
ฉันก็อยากรู้ว่าบุคคลปริศนานั้นคือใคร
ใครก็ได้บอกฉันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ยินดีกับเทพทั้งสองท่านที่จับมือเป็นแฟนกันสำเร็จ
บอสผี
ยังขาดผีอีกไหม คนที่บอกจับมือกันได้สำเร็จน่ะ รอก่อนสิเธอ รอให้เขาประกาศคบกันอย่างเป็นทางการโอ๊ยยังพูดไม่ได้
ก่อน
อย่าเพิ่งพายเรือสิ
ดูท่าคงจะทำ KPI ไม่สำเร็จแล้วแน่ๆ เฮ้อเฮ้ออายุขัยท่านจะน้อยลง ไอ้สวรรค์บ้า นายตั้งใจจะเล่นงานฉันใช่ไหม ปกติหลับเป็นหลายปีไม่เคยจะตื่น ทีเรื่องแบบนี้รีบตื่นมาตอบตกลงเลยนะ นี่มันตั้งใจจะเล่นงานกันชัดๆ
ในเมื่อท่านทั้งสองตกลงกันเรียบร้อยแล้ว อวิ๋นซีขอตัวก่อน
ฮะ ทำไมถึงอยู่ๆก็จะกลับไปล่ะ นายเป็นคนโวยวายว่าอยากออกมาข้างนอกเองนะ ทำไมถึงเย็นขนาดนี้ เอาล่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะ
ผีซิ่ว
สาเหตุการตายของเขาไม่ธรรมดา ดวงวิญญาณที่มีไอเย็นแบบนี้ ศพของเขาจะต้องถูกเก็บไว้ในที่เย็นๆ หรือใกล้กับของเย็นๆเป็นแน่ การที่นายเก็บเขาไว้ก็ไม่มีอะไรเสียหาย น่าสงสัย ไปละ
แล้วเจอกันใหม่